กลับมา Talkative กันต่อไปนะฮะกับ Talkative ผมจะพูดซ้ำทำไม ต้องบอกว่าเราจะมาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับประเด็นที่ผมเชื่อว่าน่าสนใจมาก
ต่อยอดมาจากสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่ามีท่านผู้ชมเนี่ย
ต่อยอดต่อยอด
feedback กลับมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมาทั้งทางโทรเลขโทรศัพท์ธนาณัตินะฮะ
ครับ โทรเลขโทรเลขกับ ธนานัทเนี่ยน่าจะไม่ใช่แล้วฮะ
ท่านธนาณัตินี่ยังมีอยู่ไหมฮะอาจารย์ก๊อฟหรือเขาเลิกกันไปหมดเลยหรือยังฮะเนี่ย
เลิกกันไปหมดเลิกกันไปหมดแล้วผมว่า
เลิกกันไปหมดแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันโอนเงินง่ายมากเลยนะอืม
โอนเงินง่ายนะฮะ ก็ต้องบอกว่ากระแสมาท่านผู้ชมแล้วก็อยากพูดถึงเรื่องไผ่
ครับ อืม
ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยอาจารย์แป๋งก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆอยากให้เล่าประสบการณ์นิดนึงฮะอาจารย์แป๋งฮะ
ครับผม คือจริงๆนะตั้งแต่ตอนที่ผม
ครับ
เกิดมาจากท้องของคุณพ่อนะฮะ
คุณแม่ฮะท้องคุณแม่ นี่ตลกตั้งแต่เริ่มต้นเลยท้องคุณแม่ฮะ
อ๋อแล้วฮะคุณคุณแม่นะฮะ
ฮะ ครับ
ก็อาศัยอยู่ในต่างประเทศมาตลอดเลยนะฮะคือจะสังเกตได้ว่าตอนลิ้นของผมเนี่ยคือถ้าพูดเป็นสำเนียงปกติแล้วเนี่ยมันจะเอ่อมีสำเนียงที่อยู่ในทางเมืองแมนเชสเตอร์เป็นหลักนะฮะ
โอ้โหนะฮะ ครับ โอ้โหนะฮะต้องบอกจริงนะฮะว่าหลังบ้านก็จะไม่มีปลูกกล้งปลูกกล้วยอะไรนะฮะ
อืม ไม่มีนะฮะก็ปกตินี่ก็จะปลูกพวกเอ่อบรอกโคลีนะฮะ
ครับ ตระกูลแบรี่ไหมฮะสตรอเบอรี่
ราสเบอร์รี่อะไรประมาณนี้นะฮะ
มีพวกกล้วยแบรี่ไหมฮะ
ต้นลูกพลัมอะไรประมาณนี้นะฮะเออเนี่ย
เพราะฉะนั้นอาจารย์แป๋งไม่รู้จักแน่เพราะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องโครงสร้างที่น่าสนใจ
ครับผม
ที่เป็นโครงสร้างของไผ่ฮะโครงสร้างสถาปัตยกรรมไม้ไผ่เราก็พาไปถึงไหนต่อไหนกันนะต้อง
ครับ น่าพาไปถึงแมนเชสเตอร์เลยนะฮะ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าไผ่เนี่ยผมอยากเกริ่นนิดนึงก่อนที่วันนี้อยากชวนคุยเพราะว่า
อ่า ทำไมถึงต้องเป็นไผ่เอางี้ดีกว่า
เพราะว่าผมว่าหลายท่านยังไม่รู้นอกจากว่าเอามาทำเป็นกระบอกข้าวหลาม
อืม ครับ
หรือเป็นไม้ลงไม้ลวกเอามาเป็นเป็นเหมือนบางทีปลาปักปักเป็นโครงสร้างชั่วคราว
ไอ้ไผ่นี่ก็ทำมาจากกระบอกข้าวหลามเลยอาจารย์ครับผมเพิ่งทราบเลยนะฮะ
ไม่ใช่ทำไปเป็นกระบอกข้าวหลาม
ผมเพิ่งทราบเลยนะฮะ
โอ้นะฮะจะไปจะไปจบไหมฮะเนี่ย ต้องบอกว่าไผ่ที่เราบอกกันนะฮะ
ครับ
จริงๆเรานิยมปลูกมาตั้งแต่โบราณเพราะว่าเราใช้ได้ทุกส่วน
อืม อืม
นะมาตั้งแต่หน่อไม้นะฮะเริ่มโตขึ้นมาเป็นไม้ลวกเป็นอะไรต่างๆหน่อไม้ไม่ใช่ไผ่
หน่อไม้นี่มาจากไผ่เลยอาจารย์ก๊อฟ โอ้โหคุณแม่ผมไม่เคยบอกผมเลยอ่ะ
ครับคือผมกลัวเหลือเกินว่าความรู้เราจะน้อยเกินกว่าจะทำจะทำให้ประโยชน์ท่านผู้ชมนะ นะฮะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าไผ่เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจอันหนึ่งเลยเพราะใช้เวลานะในการเจริญเติบโตแล้วก็เป็นลำใหญ่ๆนะสามารถมาใช้งานได้เนี่ยประมาณ
ครับ อืม อืม
สามถึงห้า ปีเท่านั้นเอง
เฮ้ยทำไมมันอายุน้อยขนาดนั้นก็ใช้งานได้แล้วนะฮะ
ซึ่งต้องบอก
ไม่ได้เรียกปลูกไม้สักนี่เราต้องรอเป็นสิบยี่สิบปีเลยนะฮะ
โอ้โหไม่สักนานมาก
อืม
ผมเนี่ยเคยเจอนะฮะพืชเศรษฐกิจอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นยูคาลิปตัสหรือว่าพวกแบบไม้อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ อืม ฮะ
ก็ต้องมี ห้าถึงสิบ ปี ที่เขาใช้กันนี่
สามปี ห้าปี
นี่ สามถึงห้า ปีใช้ได้แล้วท่านผู้ชม
ก็เอามาทำกระบอกข้าวหลามได้แล้ว
อย่าไปทำกระบอกข้าวหลามอย่างเดียวฮะส่วนใหญ่นะเราเห็นกันแต่ว่าผมจะพาท่านผู้ชมนี่ฮะลองไปดูทิศทางของสถาปัตยกรรมไม้ไผ่
ครับ
รอบโลกกันดูซึ่งจะต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าจริงๆแล้วนะฮะรากก่อนก่อนที่จะไปดูนะฮะผมอยากให้ข้อมูลอีกนิดหนึ่งเขาบอกว่า
เกี่ยวกับเรื่องคุณประโยชน์ของไผ่นะฮะ
คุณประโยชน์นะฮะที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนเง่าที่โตขึ้นมาเนี่ยเขาบอกหลังจากตัดไปแล้วนะฮะ
อ่า อืม
ต้นเง่านั้นนะก็จะมีการงอกขึ้นมาใหม่ทดแทนเนี่ย
มันคล้ายๆตุ๊กแกเลยนะฮะไปตัดหางมันเนี่ยนะเออ
คล้ายๆนะ อยู่ถึงอายุ หกสิบถึงแปดสิบ ปี
เฮ้ยนี่มันแก่กว่าคนอีกนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปปลูกป้งปลูกเพิ่มอะไรต่างๆกันมากมายเห็นคุณประโยชน์หรือยัง
อืมน่าสนใจจริงๆน่าสนใจจริงๆ
นะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นพืชที่ช่วยเพิ่มโอโซนโอโซนอะไรต่างๆมากมายมีประโยชน์เยอะ
ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศได้ด้วยนะฮะผลิตออกซิเจนได้มากกว่าพืชทั่วไปถึง
ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
และคนไทย
เฮ้ยนี่มันช่วยโลกได้จริงๆนะเนี่ย
และคนไทยสมัยโบราณท่านผู้ชมรู้จักไม้ไผ่มานานมากแล้ว
อืม ครับด้วยวิธีการก่อสร้างในรูปแบบของเดิมๆของเราก็คือเรือนเครื่องผูก
ครับ จริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือทั้งเรือนเครื่องผูกและเรือนเครื่องสับนี่
อืม ครับ
ที่ผูกเนี่ยเพราะว่าเอาไม้ไผ่นะท่านผู้ชม
ก็เอามาผูกกันเอามาเอาใช้หวายเลยนะผูกกันไปนะฮะ
เอามาผูกและไอ้ส่วนที่ผูก ส่วนที่ผูกอาจารย์อาจารย์แปงฮะนอกจากหวายพวกตอกก็เอาทำมาจากไม้ไผ่ได้อีก
อืมอืม อืม
แล้วก็มาผูกหรือที่เขาเรียกกันว่าเรือนเครื่องสับ
อืมอะไรเอาอะไรสับฮะจะ
ผมอยาก ผมอยากบอกท่านผู้ชมว่าใช้อีโต้สับฮะจริงๆนะ
เอาเหรอฮะ
จริงๆฮะต้องบอกก่อน
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ท่านผู้ชมเคยกินข้าวหลามใช่ไหมฮะเวลาเราปอกเนี่ยปึ๊บเนี่ย
อ่า
ใช่ไหมฮะหรือบางคนเนี่ยปอกแล้วพยายามเคยเห็นไหมฮะไม้ไผ่มันกลมๆใช่ไหม
ใช่
แล้วพยายามปอกให้แบบมันมันแล้วมาตีแบนๆ
แผ่ออกมา
แผ่มาท่านผู้ชมลองคิดดูแผ่นี้นะยาวๆท่านผู้ชมคิดถึง
อื ม เอ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไร
อผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้ว
ครับ
ไอ้ตัวที่ทำมาทำเป็นฝาบ้านได้
ฝาบ้านได้นั่นแหละเรือนเครื่องสับท่านผู้ชมเคยเห็นแคร่ไหมนั่นละ
อ่า อ๋อ อ่าที่เห็นตามพวกตามชนบทพวกนี้นะฮะอืม
นั่นเลย นั่นเลยเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าไม้ไผ่ถือว่าเป็นโครงสร้างและก็เรามาใช้เนี่ยในแง่ของตัวสถาปัตยกรรมเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรต่างๆมาอย่างยาวนาน
เฮ้ยโอ้โหจริงๆแล้วพออาจารย์ก๊อฟพูดนี่ผม
นะ ครับ
เลยนึกออกเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเรามองข้ามไปนะแต่จริงๆเนี่ยต้นไผ่ไม้ไผ่เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะอาจารย์ก๊อฟ
ครับ ครับ ใกล้ตัวมากฮะอืมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละท่านผู้ชมวันนี้เราเลยรู้สึกว่าจริงๆเราอยากมาเปลี่ยนทัศนคติเพราะว่าโครงสร้างไม้ไผ่ที่เราเคยเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือนเครื่องผูกเรือนเครื่องสับเนี่ย
อืม ครับ นะ
เรามักจะรู้สึกว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมของคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์
นะ
คนจนเออ
ใช้กันนะมันแบบชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะ
แต่ ใช่แต่ว่าถ้ามองกันจริงๆนะท่านผู้ชมมีศักยภาพและทำให้เกิดรูปแบบสถาปัตยกรรมที่โอ้โหน่าสนใจเหลือเกินนี่เราไปเดินเราต้องเดินทางแล้ว
จริงเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย
ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะบิน
เลยจากชลบุรี
บินข้ามจากชลบุรีไปเลยนะฮะ
บินข้ามไปนะจากดงข้าวหลามนะฮะที่ตอนนี้เผากันควันขโมงเลยนะฮะ
ไปที่บาหลีอ่าเผื่อชาวชลบุรีจะไม่ทำแต่ข้าวหลามอย่างเดียว
อืม บาหลีนี่มีต้นไผ่ด้วยเหรอฮะ
บาหลี บาหลีอินโดนีเซียนะฮะถือว่า มีสถาปัตยกรรมไม้ไผ่ที่มีความน่าสนใจมากมายเหลือเกิน
โอ้โห
และเราต้องพูดถึงคนคนนี้ฮะเขาคือสถาปนิกที่ออกแบบไม้ไผ่ที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง
ครับผม อืม
คุณจอห์นฮาร์ดี้นี่
จอห์นฮาร์ดี้นะฮะอืมนี่
ครับจอห์นฮาร์ดี้ทำสถาปัตยกรรมไม้ไผ่เยอะแยะมากแต่ผมเชื่อว่างานหนึ่งที่เขาได้รับชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกที่สุด
ครับ มีคนไปดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
สถาปนิกทั่วโลกถ้าใครอยากทำโครงสร้างไม้ไผ่ต้องเดินทางไปที่นี่ท่านผู้ชม
ต้องไปที่นี่เลยอืม
The Green School บาหลี
โอ้โหแหมตึกนี้มาเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นภาพเลยนะฮะตรงนี้เลย
นี่ โรงเรียนสีเขียวบาหลีผมเชื่อว่าถ้าอาจารย์แป๋งดูไอเดียพวกนี้นะฮะอาจจะไปเปลี่ยนคณะสถาปัตย์ของตัวเองให้เป็น
ครับ เดี๋ยวจะไปทำเลยเดี๋ยวจะทำเป็น bamboo pavilion ที่คณะสถาปัตย์เลยนะฮะ
ให้เป็นแบบนี้ก็ได้ นะฮะ เพราะนั้นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะอาคารโดมโค้งสองชั้น
ครับ
ที่มีแปลนเป็นวงกลมนี่เขาบอกมีการเล่นระดับของหลังคานะฮะเพื่อให้มีการนำแสงธรรมชาติเข้ามาใช้
อืม พูดถึงเรื่อง green นิดหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เป็นแนวความคิดหลักๆเลยที่สถาปัตย์เกษตรที่คณะผมเนี่ยนะฮะได้
อ่า ครับ ครับ
มุ่งสอนผลิตบัณฑิตนะฮะ
ครับ
ในเรื่องของ Green Architecture หรือว่า Sustainable Architecture ตรงนี้มันเป็นแนวความคิดที่เรียกได้ว่าเป็นการสร้างสถาปัตยกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม
อ่า อืม
โดยมีจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือ touch the ground หรือ the earth slightly คือสัมผัสผิวดิน
โอ้โห แนบเลย
อย่างแผ่วเบานะฮะ
โอ้โห
คือจะเกิดประเด็นก็คือต้องการสร้างผลกระทบให้เกิดขึ้นบนโลกนี้น้อยที่สุด
ครับ ผมเนี่ยดูแล้วนะเจอน้องๆที่เขาเรียนกันอยู่ในโรงเรียนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเขาอยู่ในสถาปัตยกรรมแบบนี้นะเขารักธรรมชาติรักโลกแน่นอน
ครับ อืม จะมีคุณค่าจะสามารถซึมซับได้จากสภาพแวดล้อมนอกเหนือจากหลักสูตรการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะฮะ
ครับ บางทีเรามักจะพูดถึงเรารักธรรมชาติกันแต่ว่าโอ้โหโรงเรียนเราเนี่ยมีแต่สิ่งปลูกสร้างตึกต้นไม้น้อยมาก
ครับ เต็มไปหมดเลยนะฮะ
แต่ดูน้องๆที่บาหลีนะฮะที่ที่บอกกันนะ
ฮะ
The Green School นะฮะ
ฮะ
เขาจะได้เห็นโครงสร้างของไม้ไผ่ซึ่งผมเชื่อว่ามหัศจรรย์เหลือเกินนะฮะโครงสร้างต่างๆที่อย่างที่บอกนะฮะเสาเนื่องจากการรับแรงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยากให้รับแรงได้เยอะก็เอาไม้ไผ่มามัดกัน
อืม ครับ มารวมตัวกันนะมันจะทำให้เกิดความแข็งแรงมหาศาลเลยนะฮะ
แต่คุณฮาร์ดี้มองมากกว่านั้นคือมองว่ามารวมกันก็ไม่ต้องตรงๆเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมันมีแรงเหมือนรับแรงเฉือนได้พอสมควรแรงสืปริงอ่ะมันเหมือนกับรับน้ำหนักได้เพราะนั้นโครงสร้างที่มันเหมือนบานเหมือนกับตัวต้นไม้
อืม อ ม โอ
ก็เลย้ถูกนำมาประยุกต์กับตรงนี้
คือนอกเหนือจากมีเหตุผลทางด้านโครงสร้างแล้ว
ครับ อ่า
ยังได้ในแง่มุมของความสวยงามเกิดขึ้นอีกด้วยนะฮะและผมว่าหลักสูตรที่เขาเรียนกันอยู่ในโรงเรียนนี้ก็น่าสนใจมากนะผมว่าจริงน่าจะส่งเด็กๆของเราเนี่ยไปเรียนบ้างหรือว่านำหลักสูตรเหล่านี้มาถ่ายทอดให้บ้านเราเหมือนกันนะฮะเพราะก็จะมีสอนในเรื่องของ
ครับ ครับ อ๋อดีมากเลยนะ ครับ ครับ
การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการปลูกผักการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การพึ่งพาตัวเองเป็นหลักเลยนะฮะ
อืม เขาบอกว่าโรงเรียนนี้มาจากมูลเหตุสำคัญนะที่จะเป็นเขาเรียกว่า Green Community
ใช่
หรือการสร้างนะฮะชุมชนสีเขียวชุมชนที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติต่างๆเพราะฉะนั้นไอเดียพวกนี้ก็ออกมาถูกขยายผลเป็นสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจด้วยโครงสร้างไม้ไผ่
ครับ อื ม แล้วก็จริงๆแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ได้ทุกส่วนของการออกแบบเลยนะอาจารย์ก๊อฟ
อ่า ครับ นะ เราเห็นกันแล้วเป็นไงฮะ ผมว่าเอาไปประยุกต์ทำอาคารขนาดใหญ่ได้เลยนะฮะ
ทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนนะฮะอืม
นี่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นไปดูข้ามมาที่เวียดนามอีกสักนิดกันดีกว่า
เวียดนามก็มีอีกแล้วเหรอฮะเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าสถาปนิกที่ร้อนแรงที่สุดของเวียดนามและก็ของเอเชียเลยก็คือ
คือ
โวทรงเหงียน
อืม
โวทรงเหงียน
นี่นะฮะ
นะฮะ โวทรงเหงียนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสถาปนิกเลือดใหม่แล้วนะฮะ
ครับ
รุ่นใหม่ที่ทำสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับธรรมชาติได้อย่างละมุนละไม ผมจะพาไปดูนะฮะจริงๆแล้วเป็นคาเฟ่เล็กๆเท่านั้นเองที่อยู่ในโรงแรม
Open Air Cafe นะครับอยู่ที่โรงแรมคอนตุ้มนะฮะ
อ่า ครับ
Indo Chinese Hotel อืม
นะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดในการที่จะทำผมพูดตรงๆนะมันเหมือนศาลาพาวิเลียนนะฮะเปลือยโล่งที่จะรับการเชื่อมต่อของธรรมชาติ
ครับ Open Air นะฮะเปิดโล่งรับลมธรรมชาติเข้ามานะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการประหยัดพลังงานและที่สำคัญก็คือนำ
อืม
element หรือว่าองค์ประกอบทางด้านธรรมชาตินั่นก็คือไม้ไผ่เนี่ย
กับ อ่า
เอามาเป็นโครงสร้างสำคัญของตัวคาเฟ่ตรงนี้เลย
จุดเด่นที่อยากบอกท่านผู้ชมเหลือเกินนะฮะก็คือผมเห็นงานของวัวทองเหงียนเนี่ยผมคิดถึงไอ้ตัวเก้าอี้ไม้ไผ่จันแปงก็เห็นไหมของพวกเชียงใหม่อะไรที่มันมีแบบเหมือนบิดนะฮะ
นะ ครับ บิดไปบิดมานะฮะอืม
บิดไปบิดมาของบ้านเราเลยคือเราต้องยอมรับกันว่าจริงๆแล้วบางทีในแง่ของแนวทางการก่อสร้างนะถ้าเรามองว่าเป็นแค่คอนกรีตเสริมเหล็กเป็นเสาหรืออะไรต่างๆ
อืม ฮะ ก็จบเลยแค่นั้นไม่มีอะไร
ก็จบ แต่เขานำโครงสร้างที่สวยงามในการรับแรง
อืม
คือมันสวยงามตั้งแต่ตัวโครงสร้าง
ครับ
แล้วก็ใช้ศักยภาพของตัววัสดุคือไม้ไผ่ในอย่างเต็มที่มาสร้างความรู้สึกผมว่าถ้าใครอยู่คาเฟ่นี่นะโอ้โหชิลเหลือเกิน
อืม นะคือจุดเด่นของมันก็คือไอ้ตัวเสาลูกกรวยสิบห้าอันเนี่ยที่คลุมด้วยหลังคาไม้ไผ่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ อืม
เรียกได้ว่าคือคนเข้าไปอยู่ภายใต้อาคารนี้ก็ไม่ต้องพึ่งพาปรับความเย็นของเครื่องปรับอากาศแต่อย่างใดเลยนะฮะ
ครับ เขาบอกว่าทั้งหมดนะฮะไม่มีตะปูเขาบอกว่ามาจากเชือกหวายและตะปูไม้ไผ่
เฮ้อ นี่มันเรือนเครื่องผูกของไทยนี่
นี่เขาถูกขยายผลไปเป็นโอ้โหคาเฟ่ที่ชิลมาก
อื ม modern เก๋ไก๋เลยทีเดียวนะฮะ
และต้องบอกนะฮะด้วยศักยภาพในการที่จะออกแบบขนาดนี้
ครับ
ทำให้ทั้งโลกหันมามองโวโทรเหงียนและเวียดนามใน pavilion นี้ต้องบอกว่าเป็นงานชิ้นหนึ่งนะฮะที่โดดเด่นและกำลังได้เสนอชื่อเข้ารับรางวัลนะฮะ World Architecture Festival ในปี สองพันสิบสาม นี้เอง
อ๋อที่สิงคโปร์นะจัดเป็นประจำทุกปีเลยนะฮะอืม
ใช่ ท่านผู้ชมฮะลองคิดกันดูเราทำตึกหรือทำอะไรต่างๆมากมายคนทั่วโลกกลับมาสนใจในแนวทางการออกแบบที่เกี่ยวกับ Green Architecture อืม
แต่ว่าไอ้ตัวคาเฟ่หรือตัวโรงเรียนแบบนี้เนี่ยผมว่านะถ้าเกิดว่ามันปลูกที่เมืองไทยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะ
ระวังอะไรฮะ
ผมกลัวหลินปิงมันจะมาแทะหมดเลยนะฮะ
<laughs> ก็อย่าปล่อยหลินปิงมาสิฮะ
อันตรายมากเลยนะฮะ
อันตรายนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางนะผู้ชมที่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นศักยภาพก่อนเราเรามองนะฮะในแง่ของอย่างที่บอกนะ
ครับ
เราข้ามไปบาหลีแล้วเราก็มาที่เวียดนาม
เวียดนามนะฮะ
ท่านผู้ชมเห็นศักยภาพของไม้ไผ่แค่ไหนแล้วและผมเชื่อว่าไม้ไผ่บ้านเราก็มีศักยภาพเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้น
นะ
เบรกหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูนะฮะงานต่างๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมและมาดูเลยว่าเราจะเอาไม้ไผ่ไปใช้เริ่มต้นยังไงได้บ้าง
มา
พักสักครู่เดียวครับ